สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
สหวิทยาโหรา โดยมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานทุกรอบ ติดต่อดูดวงกันได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับนะ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับ อาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ครับนะสวัสดีนะครับทุกท่านสำหรับรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานในชั้นสูงสุด พิเศษนะ มาเหมือนเดิมนะครับ กดแชร์ออกไป คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ แชร์แล้ว ชีเรนส์และก็คำถามนะครับนะ
อืม
กดแชร์ออกไปเซ บอกให้กดแชร์ออกไป แชร์แล้ว ชีเรนส์คำถามถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามนะครับ ถ้านอกเวลารายการผมถือว่าเป็นค่าครูนะครับนะ ใครที่มาถามนอกเวลารายการขอพร้อมโอนก่อนดูนะ แล้วผมดูดวงเป็นอาชีพนะขอรับ เข้ามากันได้นะขอรับเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น
ไม่เขียนตัวหนังสือออกมา
นะเข้ามากันได้นะขอรับนะเข้ามากัน กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นนะและตามด้วยคำถามครับถามมันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเนอะนะอืมกดแชร์ออกไปเซบอกให้กดคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์นะผมก็นะแชร์ออกไปแหลกลานนะเออ
อ่ะมาแล้วคนแรกค่ะ
มาครับนะมาเข้ามากัน
เสร็จยัง
มาอาจารย์โอ
ไหว้ครูก่อนไหมไหว้ครู
อาจารย์โอจะไหว้ครูอ่ะ
เอสโรโตเทนโททิปะโขสกุโต ต้นคนเก่าถ้าเจอกันวันนี้เขารู้สึกอะไรไหมครับ
อืม
ถ้าเจอกันวันนี้เขารู้สึกอะไรไหมครับ คนเก่า
เด็กๆครับ
เขารู้สึกว่ายังรู้สึกดีกันอยู่นะคะ
อืม มาครับกดแชร์แล้ว ตามด้วยชีเรนส์นะ และตามด้วยคำถามครับ นะเข้ามากันครับนะ มาเร็วคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
อ่ะก๊อฟเข้ามานะจ๊ะก๊อฟตัวแสบหนึ่ง ฟิลจะกลับไปอยู่เพชรบุเพชรบูรณ์จะมีเงินเก็บไหม
มีนะ
คือคือไพ่บอกว่าคุณจะมีงานใหม่ทำแล้วอาจจะเก็บเงินได้ล่ะค่ะนะ
เก็บเล็กผสมน้อยโน่อืม
อืม ไพ่ยิปซีจะดูช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นนะคะ สั้นๆเวลาช่วงช่วงเวลาสั้นๆนะจะแม่นมาก อย่างเช่นอย่างเช่นถามเหตุการณ์อะไรเฉพาะหน้า วันนี้พรุ่งนี้ หรือภายในหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนนะคะ จะแม่นนะ คุณติ๊กหรือตั๊ก คุณติ๊ก วันนี้จะได้เจอกับซีไหมเขาคิดยังไง จะได้เจอไหมไม่ได้เจอ
ไม่ได้เจอครับไม่ได้เจอ พูดตรงๆนะ
ไอ้คือเรื่องเขาคิดยังไงมันมีคำถามหนึ่งนะคะ ถามได้คำถามเดียวนะ ถามได้คนละหนึ่งข้อนะคะ
มาครับกดแชร์แล้ว
อ่ะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะคะ แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้ว
กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
แชร์แล้ว เอาละครับนะใครที่บอกว่าการเงินช่วงนี้ไม่ดีให้ไปสวดพระคาถาเงินล้านโดยมีท่านเสียงท่านอาจารย์โอ
สัมปจิตฉามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสพเพยขาปรายันติพรหมาจมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาอุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทโยระโคนายังวรหิงสาวรทาสีวรทาสา วิระอิทิโยพุทธสามานีมามะพุทธสะสวาหุมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ
สัมปจิชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติพรหมาจมหาเทวาพิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเมมิเตภาวหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายาวิเรเทโยเรโคนายัง เวรหิงสาเวรทัสสีเวรทัสสาเวรทิโยพุทธสามมานีมามาพุทธสัสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรือเรือส่วนคนเป็นโรคร้าย ให้สวดพระคาถามหาจักรพรรดิ
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ
ก็บางทีเนี่ยถ้าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะ เอ่อเสริมดวงหรือไม่มีเงินทำบุญทุกวันมีคนบอกผมนะว่าตัวเองเนี่ย ต้องการใส่บาตรทุกวันแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าคนเราจะมีทรัพย์มีอัดมีอะไรมาทำตลอดเวลาก็สวดพระคาถาเงินล้านเนี่ยเพื่อเป็นการเสริมดวงเสริมราศี
ค่ะและ
เสริมด้านการเงินอืม
และก่อนที่จะสวดมนต์ทุกครั้งนะคะ ควรจะขึ้นด้วยบทนี้นะคะ ชุมนุมเทวดาค่ะ สักเคกาเมจรูเปคิริสิขราตเตจันทริเค วิมาเนทีเปรัตเทจคาเม ตรุวนาคาเนเคหวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชลทละวิสเม ยักขะคันทัพพนาคาติทันตาสันติเก ยังมุนิวารวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมโสนกาโลอยัมพทันตา ธัมมโสนกาโลอยัมพทันตา ธัมมโสนกาโลอยัมพทันตา
อ่ะมาครับปุ๋ย
คุณปุ้ยนะคะ แชร์แล้วปุ้ยคนที่เราชอบ จะมาหาไหมคะช่วงนี้
มีโอกาสมาครับมีเมตตามหานิยม
มาแต่รอเขาหน่อยนะคะ แชร์แล้วค่ะน้ำผึ้งขายเครื่องสำอางออนไลน์ค่ะ จะขายออกหมดไหมคะสามวันนี้
ขายได้เรื่อยๆครับอืมอืม
หมด อันนี้เร็วมากเลยนะ ขายได้เร็วมากเลย
อืม
อืม
โดยมีท่านอาจารย์โอ
หมดไหมอาจารย์ท็อป
ขายได้เรื่อยๆก็ถือว่าขายได้เยอะๆอ่ะขาย
มันมันเป็นไพ่ของการที่ใช้เวลารวดเร็วนะคะ สามวันนี้อาจจะขายได้เยอะเลยนะคะ ไปเรื่อยๆ
ติดต่อดูดวงกันได้ครับนะที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ขอพร้อมโอนก่อนดูนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ครับ ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า ตามนี้ครับ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตามหานิยม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ครับ นะเข้ามากันได้นะครับสำหรับรายการในรอบนี้
ค่ะขอบคุณค่ะ คุณตุ๊ก สัมภาษณ์งานวันนี้จะได้ไหมคะ
มันต้องหางานเพิ่มเรื่อยๆนะเนี่ย มันยังไม่อันนี้ว่าไง
มันก็ต้องหาต่อไปอะค่ะ
ต้องหาต่อไปครับอ่ามา
แชร์แล้วตูนสัมภาษณ์พรุ่งนี้จะได้ไหมคะ คุณตูนนะคะ
แนวโน้มเป็นไปในทางที่ดี
ทางที่ดีค่ะ
อืม เมตตามหานิยม โดยมีท่านอาจารย์โอ ผู้มาเป็นประธานในรายการ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รอบ ทีมงานเรามีพันกว่าคนแต่ตอนนี้ เรามากันก่อนสองคน
คุณเมย์ขอบคุณ คุณตูนนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอาละครับบัดนี้เวลาของรายการนี้หมดลงแล้วครับไปแล้วครับสวัสดีครับ